เดี๋ยวนั่ง
กูเลยไม่ได้เรียกอะไรคลิป
เฮ้ยยืน เขาทาปลาเตือนเลย ยืน ทีนี้
นิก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 
ทาปลาเตือน ผู้บายบาย เก็บเก็บ บักบวย มึกเขาก็ไม่หวา กันแล้วมึงมันแต่ละคน ไม่ยอม
กลัว
ตัวมือเก็บเก็บนั่งเก็บเก็บนั่งเก็บนั่ง เต่าเนอะลุง เต่าเนอะฮะไม่เต่าครับเฮ้ย หนัง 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 เฮ้ย ยอมแล้วเต่าเนอะลุง ไม่ยอมแล้วครับ ไม่เต่าครับ หนัง กูคงเข้ามาเท้าเลยลุก
นี่มีทุกกูสองทีเดียวนี่ อ่ะ
มึงไปตัวนู้นไหมนี่ตัวนู้นไหม
มึงมึงรู้แล้วมึงมึงเจ้าเลยนะเดี๋ยวนี้พาไปที่หนึ่งตัวไหมฮะ
ยอมแล้วครับผมเองยอมแล้ว
รองมึงรองตัวเลยอะไร
ลุกขึ้นมา
ยอมแล้วครับ
เยี่ยมมากวันนี้
ยอมแล้วครับยอมจริงๆเลยครับ
ลุกขึ้นมา
ไม่ยอมแล้วครับ
ขโมยลุก
ขึ้นมา
เนี่ย
เอาไป นี่กูมึงเลยรู้แล้วมึงหาแคทลงไปตัว
บอกกูวะ
ฮะ
นั่นนี่นะ
คือวะ
หลบดีว่าคลิปนี้ เดี๋ยวเอาไปเผยแพร่ไม่ดี ไม่ต้องไม่ต้องจบ
ออกมากูดิ
ยืนให้มันดีๆ เฮ้ย
โอ้
ไม่สู้ครับ
มีเบา
มึงเป็นนักเลงมา
ไม่หนักเลยครับ
เออ ต่อไปมึงย้ายมีเป็นมีอีสาบ
ทราบ
ถ้ากูดูข้าวมึงไปถาเพื่อนต่อยอี มึงไงทุนนักวันนี้สาบ
ทราบ
เออ นี่คือการตักเตือน
ๆมึงเงียบมึงหุบปากเลย จบการถ่ายทำหรือเปล่า ไอ้
ขอบคุณครับ วิ่งไป